ตามัว เห็นภาพซ้อน เห็นแสงกระจาย ระวังโรคต้อกระจก หากอายุ 50 ปีขึ้นไปพบปัญหาการมองไม่ชัด มัวเหมือนมีฝ้าหรือหมอกบัง มองเห็นสีแสงต่างๆ ผิดเพี้ยนไปจากเดิม ต้องการแสงสว่างมากขึ้นในการมอง ต้อกระจกอาจเข้ามาเยี่ยมเยือน การตรวจเช็คเพื่อดูความผิดปกติของดวงตาเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แพทย์หญิงธารินี เสงี่ยมพรพาณิชย์ จักษุแพทย์ผู้ชำนาญการด้านการผ่าตัดต้อกระจก กระจกตา และการผ่าตัดแก้ไขสายตาผิดปกติโรงพยาบาลกรุงเทพได้กล่าวว่า โรคต้อกระจกคือภาวะที่เลนส์ตาเกิดความขุ่นมัว ส่งผลให้แสงเข้าไปในดวงตาน้อยลง จอประสาทตารับภาพได้ไม่ชัดเจน การมองเห็นลดลงเรื่อยๆ แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่หากปล่อยทิ้งไว้จนเกิดความรุนแรงอาจทำให้มองไม่เห็นได้ในที่สุด โดยต้อกระจกเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ เช่น 1. การเสื่อมสภาพของเลนส์ตาตามวัย เป็นสาเหตุที่พบมากที่สุด โดยจะพบตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป 2. ผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีระดับน้ำตาลสูง และควบคุมได้ไม่ดีพอ จะกระตุ้นเลนส์ตาให้ขุ่นขึ้นได้เร็วกว่าคนที่อยู่ในช่วงอายุเดียวกัน แต่ไม่เป็นโรคเบาหวาน 3. การใช้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์ทำให้เกิดต้อกระจกบางชนิดได้ 4. เคยมีอุบัติเหตุกระทบกระแทกบริเวณดวงตา เคยมีการอักเสบหรือมีการติดเชื้อบริเวณตามาก่อน 5. การเผชิญกับแสงแดดติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยขาดการป้องกัน หรือ 6. มีประวัติครอบครัวเป็นต้อกระจกแต่กำเนิด หรือเป็นตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆ การผ่าตัดรักษาต้อกระจกเริ่มต้นจากการตรวจวินิจฉัย และการประเมินสภาพตาอย่างละเอียดก่อนทำการผ่าตัดโดยจักษุแพทย์ การผ่าตัดต้อกระจกมี 2 วิธี คือ 1. วิธีสลายต้อกระจกด้วยเครื่องสลายต้อ เป็นวิธีที่ได้รับความนิยม ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ไม่ต้องดมยาสลบ ทำภายใต้การหยอดหรือฉีดยาชาเฉพาะที่ โดยจักษุแพทย์จะเปิดช่องเล็กๆ ที่ขอบตาดำประมาณ 2.4 ถึง 2.75 มิลลิเมตร แล้วสอดเครื่องมือสลายต้อเข้าไปที่ตัวต้อกระจก โดยเปิดถุงหุ้มเลนส์เป็นวงกลม และปล่อยพลังงานความถี่สูงเท่ากับระดับอัลตราซาวด์เข้าสลายต้อกระจก นำเลนส์ตาที่ขุ่นออกมา จากนั้นจึงใส่เลนส์ตาเทียมเข้าไปแทนที่ เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจน โดยการเลือกเลนส์เทียมขึ้นอยู่กับความต้องการใช้สายตาของผู้ป่วย เช่น เลนส์ชัดระยะเดียว หรือชัดหลายระยะ รวมถึงลักษณะตาของผู้ป่วย เช่น ถ้ามีสายตาเอียงร่วมด้วย อาจใช้เลนส์เทียมชนิดแก้เอียงเป็นต้น ซึ่งวิธีนี้ใช้เวลาผ่าตัดเพียงไม่นานประมาณ 15-30 นาที หลังผ่าตัดการมองเห็นจะดีขึ้น และกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้เร็ว ลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดแบบดั้งเดิม 2. ผ่าตัดต้อกระจกแบบเปิดแผลกว้าง เป็นวิธีผ่าตัดดั้งเดิมที่ใช้ในกรณีที่ต้อกระจกสุกและแข็งมากๆ จนไม่เหมาะกับการสลายด้วยเครื่อง จักษุแพทย์จะเปิดแผลบริเวณครึ่งบนของลูกตายาวประมาณ 10 มิลลิเมตร เพื่อเอาตัวเลนส์แก้วตาที่เป็นต้อกระจกออก แล้วใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปแทนที่ แล้วจึงเย็บปิดแผลด้วยไหมเย็บแผล ภายหลังผ่าตัดต้อกระจก การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ต้องระมัดระวังไม่ให้ติดเชื้อ และปฏิบัติตามคำแนะนำของจักษุแพทย์อย่างเคร่งครัด ซึ่งจักษุแพทย์จะทำการนัดผู้ป่วยเพื่อติดตามผลเป็นระยะ คนไข้ควรนอนสวมที่ครอบตาจนกว่าแพทย์จะให้เอาออก ใช้ยาหยอดตาตามที่แพทย์สั่ง ระวังการโดนลม ฝุ่น และแสงจ้า อย่าให้ดวงตาโดนน้ำ ห้ามขยี้ตา หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่กระทบกระเทือนดวงตาตามคำแนะนำของแพทย์ หากมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับดวงตา เช่น ปวดตา ตาแดง มีขี้ตามากผิดปกติ ตามัวลง สู้แสงไม่ได้ ควรกลับมาพบแพทย์ทันทีก่อนนัด ทั้งนี้โรคต้อกระจกส่วนหนึ่งไม่สามารถป้องกันได้เนื่องจากความเสื่อมตามวัย แต่สามารถดูแลดวงตาเพื่อยืดอายุความแข็งแรง และชะลอการเกิดโรคต้อกระจกได้ เช่น การสวมแว่นกันแดด ทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ควรซื้อยาหยอดตามาใช้เอง โดยเฉพาะที่มีส่วนประกอบของสเตียรอยด์ และควรตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำทุกปี โรคต้อกระจกเป็นโรคที่พบได้บ่อยในทุกคน หากอายุครบ 40 ปี ควรมาตรวจตาปีละครั้ง และหมั่นสังเกตความผิดปกติของดวงตา หากตามัวลง หรือสายตาเปลี่ยนจนผิดสังเกต ควรต้องรีบมาพบแพทย์ทันที และสำหรับคนที่พบว่าตนเองเป็นต้อกระจก ควรรีบเข้ารับการรักษาผ่าตัดโดยเร็ว อย่าปล่อยให้รุนแรง ที่สำคัญ อย่าลืมใส่ใจดูแลสุขภาพดวงตา และสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงทุกช่วงวัยด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากศูนย์จักษุโรงพยาบาลกรุงเทพ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่อง PRvariety ด้วยนะคะ